ถ่ายต่อก็ได้เพื่อแก้สิ่ง เพราะเริ่มรู้สึกกลัวๆ รู้สึกสูงนะคะ สูงมาก อยากจะหลับตาแล้วตอนนี้ ให้มองมาข้างล่างได้อะสูงมาก สูงมากจริงๆ
ข้างหลังก็มองเห็น
ไม่เอา สูงจริงๆ ตอนนี้ถึงไหนแล้วไม่รู้ ครึ่งทางหรือยังก็ไม่รู้ น่าจะครึ่งทางได้แล้วมั้งเนี่ย เอาก็มันครึ่งทาง
เชี่ย แม่งมีเสียงลมด้วยไอ้สัส
น่ากลัว เสียงลมเสียง หมุนละ ครึ่งทางละ ยังไม่ครึ่งเลยอ่ะ แต่ว่าน่ากลัว
เอ้ยแล้วพอตอนครึ่งทางมันจะกิ้งลงหัวอย่างนี้นะเว้ย
ไม่ใช่อย่ามาโกหกกู กูยิ่งกลัว
อ้าวไม่อย่างงั้นมันจะไปยังไงมันก็ต้องไปตามรางมันจะกิ้งหัวไป
จะไปด้านข้างไปตื้อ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 ไป โอ้ชิบหายสูงจังเลย หายสูงตึกกี่ชั้นวะเนี่ย
ชิบหายกูว่ามันเร็วๆกูว่าไม่เสียวนะ
อะไรนะ
ไอ้ที่ค่อยๆขึ้นเนี่ยแม่งโคตรเสียวเลย ไอ้เหี้ย
กูว่ากูเสียวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือแบบพยายามไม่มองลงข้างล่างแล้วนะ คือมองแบบปลายตึกอะมองแบบข้างบนอะไรเงี้ย
นี่ไงนะมันถึงแล้ว
เอียงละเออมาแล้ว นี่ เออเราก็ค่อยหมุนไปมันจะได้ไม่นี่ เออ
สูงว่ะ
ดูสิ สูงแค่ไหนถามใจเธอดู โอ้ย my god
สระว่ายน้ำแม่งมีคนว่ายน้ำด้วย
น่ากลัวมาก อ๋อมันมีแฟลชด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามันมีแฟลชด้วย
อ๋อไอตัว VR ก็คือว่าถ้าเราเสียบอ่ะมันน่าจะมองไปได้รอบๆไอ้นี่หมดเลย
360 องศา
ยิ่งเสียวเข้าไปอีก
ไอ้เหี้ยดีแล้วที่เราไม่เลือก VR แค่นี้พี่ก็กรี๊ดบ้านแตกสาแหรกขาดแล้วเนี่ย โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่ไกด์แม่งแดกเราไปเยอะนะ6,000ต่อคน6,000 เยนอะ
อะไร
ไกด์อะ
ค่าอะไร
ไอค่ารถวันนั้นอะ
แล้วมึงอัดอยู่มึงพูดทำไมอ่ะ
เออ แต่รอบนี้เราไม่ได้มากับไกด์เราไม่ได้เสียรู้แล้วเรามาเองแต่ตอนนี้เสียวมาก หาเรื่องคุยอยู่
จุดสูงสุด
เริ่มลงมาหน่อยนึงละ
เฮ้ยน่าโตเกียวทาวเวอร์ เฮ้ยไม่ใช่เลยไอ้ตึกอะไรวะ
โอ้ยน่ากลัวชิบหายเลย สาบานว่านั่งแล้วรอบนี้จะไม่นั่งอีก แต่ครั้งต่อไปอาจจะไม่เสียวก็ได้ ว้าวดูฝั่งนี้สิไฮโซไปอีก
Holiday Inn
ว้าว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 
เฮ้ยเธอดูดิแม่งเอารถแทรกเตอร์ขึ้นมาไว้บนดาดฟ้าตึกอะ
เออมันไม่มีที่จอดอ่ะ อ๋อมันก็ใช้นี่ไงคุณเอาไอ้เครื่องไอ้นั่นอะที่จอดรถอะ
มึงตลกว่ะมันเป็นพื้นราบ
ไหน
น่ะมันเป็นพื้นราบมันอยู่กับพื้น
พื้นราบไง
น่ะไม่เห็นอย่างเงี้ยคนเดินอยู่นั้นน่ะมึงก็เชื่อกูนะแหมมีการบอกมันเอาขึ้นไปเออ
หลังคาไม่ใช่เหรอ หลังคาไม่ใช่เหรอ
หลังคาหาอะไรคนไม่เห็นคนเดินกันเหรอ
มึงดูดีๆมึง
เนี่ยนะมึงดูดีๆคนเดินกันอยู่น่ะเห็นมั้ยน่ะ
เห็น
เออแล้วน่ะตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ว่าง เมียผมควายครับ แหมมิกาบอกมันเอาขึ้นมาได้
มันอยู่บนหลังคาตึกนั่นแหละออกดูดีๆเห็นปะ
ไม่ใช่
เห็นปะ
นี่
รู้แล้วเห็นตึกไหม
เห็น
เออ
มันภาพลวงตาเอง
นี่คือหลังคาเว้ย
ไม่ใช่มันจ่ออยู่ข้างล่างอยู่พื้นนี่แหละ
เอ็งเห็นช่องตึกปะ
นี่มึงได้ยินเสียงลมไหมเนี่ย
<laughs> นี่
มันใช้เวลากี่นาทีวะเนี่ย
ประมาณ10 นาทีได้แล้วเพราะตอนนี้อัดไป7 นาทีแล้วแล้วก่อนหน้านี้3 นาที ชิบหายแล้วอย่ามากระดุมกระดิกตอนนี้สิ
นี่มึงแม่งถ้าแบบแม่งมีตกไปด้วยนะไอ้เหี้ยแม่งเหวออะ เฮ้ย APA โรงเรียนมาวะ
เอออาจจะใช่ว่ะออก มันมีหลายสาขา <laughs> มึงหลอกกูไปทั่ว เนี่ยกูจะบอกให้เนี่ยมันคือหลังคาเห็นไหมเนี่ยมันคือหลังคาตึก
มันราคาหาอะไรเราพื้นราบ
พื้นราบเหี้ยอะไรมึงดูตึกดิ
โธ่มึงดูดิเอา
มึงหลอกตัวเองเหรอ
ไม่อะมึงดูเห็นป่ะน่ะมึงเห็นหัวคนยืนอยู่ไหมน่ะเดินอยู่ไหม
ก็เห็นไงก็บนตึกไงก็อยู่บนหลังเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเห็นหลังคาไหมพื้นเท่ากันเลย
เออ
นี่มีรถไฟตึก
มันจะเท่ากันได้ไงวะ เดี๋ยวกูพาเดินไปดูเลยป่ะ
โอ้
เห็นป่ะ เห็นป่ะ ภาพมันลวงตา
โม โม มึงอะโกหก
มันจะเอารถแทรกเตอร์2 คันขึ้นไปบนหลังคาตึกเลยเหรอ
เอ้ยออก มึงเลิก เถอะมึงโกหกไม่เนียน
ว่าอีนี่หาว่ากูโกหก ร้านดองกี้มันมีอะไรวะ